สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Chicken Valor นะครับวันนี้เราอยู่กับร้านค้าพเนจรสุดคุ้มการันตีของรางวัลพิเศษใน100คูปองครับ โดยก่อนที่เราจะไปสุ่มร้านค้าพเนจรกันนะครับผมก็ต้องมีเรื่องจะมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับก็คือถ้ามันมีช่วงไหนนะครับที่ผมเว้นระยะการลงคลิปไม่ได้ลงทีๆเหมือนทุกๆวันนะครับหรือว่าอาจจะลงเฉพาะบางกิจกรรมเท่านั้นนะครับก็ต้องขอแจ้งไว้ก่อนว่าผมอาจจะมีอาการแบบ หมดไฟหมดกำลังใจในการทำคลิปนะครับเพราะว่าช่วงหลังมาเนี่ยยอดวิวของคลิปแต่ละคลิปของผมที่ผมตั้งใจทำมาเนี่ยปรากฏว่าคนดูมันน้อยกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับจากหลักพันเหลือเพียงแค่บางคลิปนี่เป็นหลักร้อย200ประมาณนี้นะครับมันทำให้ผมรู้สึกว่า บางทีผมจะเล่นเฉพาะบางกิจกรรมเน้นเฉพาะบางกิจกรรมเท่านั้นนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูร้านค้าพเนจรกันเลยครับเริ่มต้นครั้งแรกที่1คูปองนะครับแล้วก็9คูปองอีก9ครั้งนะครับแล้วก็ครั้งที่10เป็น18คูปองนะก็อย่างที่เรารู้กันนะครับใน100คูปองก็จะประมาณนี้และครั้งสุดท้ายถ้าเราอยากจะเหมาหมดเนี่ยเราต้องจ่ายเพิ่มอีก330คูปองนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับจะเป็นฮีโร่นะครับมีทอนรูอี้แล้วก็เด็กสตรานะครับซึ่ง3ตัวฮีโร่3ตัวนี้ผมมีแล้วนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น skin heroic นะครับของทอนเด็กสตราแล้วก็ลูอี้นะครับทอนผมมีแล้วนะครับลูอี้กับเด็กสตราเนี่ยผมยังไม่มีนะส่วนฝั่งของฮีโร่ที่มีแล้วก็จะมีคัมภีร์ขั้นสูง15ชิ้นนะครับวันนี้ก็จะเป็นการลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ skin heroic หรือเราจะได้คัมภีร์ขั้นสูง15ชิ้นนะครับไปเริ่มครั้งแรกกันเลยครับ1คูปองนะฮะ ได้ท่าเต้นทอนมานะครับอันนี้ผมน่าจะยังไม่มีนะ ได้บัตรเช่ามานะครับแต่ว่า skin นี้มีแล้วนะครั้งที่3อิโมจินะครับ ครั้งที่4เราจะเต็ม100คูปองเลยหรือเปล่า ครั้งที่5ครับ ครั้งที่6โอ้โหบิดไปบิดมาครั้งที่7ครับ หวยล็อกหรือเปล่าครั้งที่8โอ้โห เหลือ4ช่องสุดท้ายครับ แน่ เราจะเหลือการหมุนอีก2ครั้งนะครับที่เป็นใน100คูปองนะ ดูซิว่า จะออกไหม โอ้โหเต็ม limit จริงๆด้วยครับมาลุ้นกันระหว่าง skin heroic นะครับ กับ คัมภีร์ขั้นสูง15ชิ้น ดูซิว่าดวงผมจะอยู่อัน ไหนโอ้โหได้ skin heroic นะครับก็ดีกว่านะครับดีกว่าคัมภีร์ขั้นสูงนะ โดยผมจะเลือกเป็น skin ของ Dextra แล้วกันนะครับเป็น skin ชุดนอนนะชุดนอนตื่นสาย คือผมมี skin Limited Valor Pass แล้วนะครับ นี่ฮะก็เป็นก็สวยอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่มี skin มันไม่มีเอฟเฟกต์ skill แล้วก็เอฟเฟกต์เสียงนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีกิจกรรมใหม่ๆ มีคลิปใหม่ๆจะได้รับชมได้ก่อนใครเลยครับ แล้วเจอกันใหม่กิจกรรมหน้ารักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ